ถ้าผมลงท่อคือผมเป็นช่างกลผมฆ่าคนผมก็เป็นนายอำเภอ
เชื่อได้นะเชื่อได้นะ
ใช่เหรอ
ไอ้ลองฆ่าผมหน่อยฆ่าผมหน่อย
จริงปะเนี่ย
ใช่
ฆ่าผมฆ่าผม
พลาดทำไมอ่ะ
ผมเป็นเป็ดไง
ตายคู่ไง อ่ะเดี๋ยวผมเป็นสักขีพยานให้มา
โอเคนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Emotional damage.
<laughs> เชื่อคนง่ายอะเราอะ
อ้าว ตายกัน
ไปเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
คุณบอมว่าพี่บอมว่า
<laughs>
ตายกันคู่เลย
ได้คอนเทนต์เลย <laughs> โอ้ย
แล้วคุณนาเต้ไป report ด้วยนะ ดูดิ
ยืนมอง
คุณนาเต้ยืนมอง
สงสัยอยากโดนโหวต <laughs> ไม่อยู่แล้ว งงไอ้โบงงไอ้โบงงเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
เป็ดงง
เกิดอะไรขึ้นวะ
จะทำให้ร่างกายแหลกสลายสักเท่าไรถ้ามันจะทำให้ฉันเปลี่ยนไประเบิดอดีตที่มันอ่อนไหวด้วยความรุนแรงตัวตนที่พ่ายแพ้วิญญาณที่อ่อนแอจะกลายเป็นแค่เพียงเศษของเมื่อวานขึ้นมาจากสารความลับที่สลายฉันลงมือระเบิด